ไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตราย
ร่มรื่นร่มเย็นเสียงนกร้อง ความชุ่มฉ่ำ ของฝนซึ่งตกเพิ่งหยุดไป นี่ก็มีหูต้นโพ นี่เขียนว่าสถานที่ ปล่อยปลาแสดงว่ามีใกล้ๆนี้
ปล่อยปลา ครับต้องเดินเดินไปแล้วไปถึงท่าน้ำอะครับ
อีกไกลไหมอาจารย์
ก็ไม่ไกลครับ
ไปดูกันหน่อยจ้ะ
เจอหลวงพ่อ ตั้งอยู่ที่นี่แล้วเพราะที่นี่เป็นโคกเมื่อก่อนเป็นโคก
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นโคกอยู่
แล้ว เป็นโคกเนินเนินอยู่แล้วก็ติดแม่น้ำ
แม่น้ำไหนอาจารย์
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ
นี่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพราะว่าตะกี้เห็นบอกว่าปล่อยปลา
ครับ ครับ
อาจารย์แล้วเมื่อก่อนนี้ที่สมัยคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นวัดหรือยังตอนนั้น
เป็นแล้วครับเป็นแล้ว
โอ้เป็นร้อยปีเลยอาจารย์เนี้ย
ต้องถามคน อายุ เก่า
พ่อแม่อาจารย์ก็
ๆเสียหมดแล้ว
ใช่ไหมแล้วท่านต้องอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
ครับ
นี่เขาเขียนบอกว่าขอความกรุณาอย่าพรมน้ำอด หลวงพ่อพระกาฬ กรุณาใช้ทองคำแท้ปิดองค์หลวงพ่อพระกาฬ
ส่วนมากจะมาทำบุญนะครับ
ครับถ้าบอกว่า เราจะมาวัดกลาง ของซื่อ บางซื่อ
บางซื่อ
มายังไงอาจารย์อยู่ช่วงไหนยังไง
ก็ถามคนแถวนี้รู้จักหมดแหละครับ
ถ้ามาท่าน้ำนนท์
ถ้าน้ำนนท์ก็
ถามเลย
ถามเลยครับ
อ๋อครับ
เพราะวัดจะติดกับวัดที่เมืองอะครับ
อาจารย์แล้วที่นี่ดังเรื่องอะไรบ้าง ที่เป็นปาฏิหาริย์ที่พอทราบมา
เออ ที่ปฏิหารย์ก็มีเหรียญ
มีเหรียญเนี่ย
ครับมีเหรียญ ปี17อะครับ
เหรียญปี2517
ครับ
ประสบการณ์เป็นยังไงอาจารย์
คือ พี่ชายลูกของลุงอะครับขับรถไปใต้ครับ
ครับ อ๋อ
รถไปคว่ำ
รถไปคว่ำ
ขับรถพังเละเลยครับ
โอ้
ตัวไม่เป็นไร
ห้อยเหรียญเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้
พุทธสามานีปามะสะสวาโหมพุทธมหาอุตโมปทายะวิรัทโยวิรัตโคนายังวิระหิงสาวิรัทสีวิรัทสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวาโหมพุทธมหาอุตโมปทายะวิรัทโยวิรัตโคนายังวิระหิงสาวิรัทสีวิรัทสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวาโหมครับ มีเหรียญ ปี17อะครับ
เหรียญปี 2517ประสบการณ์เป็นยังไงอาจารย์
ครับ คือ พี่ชายลูกของลุงอะครับขับรถไปใต้ครับ
ครับ อ๋อ
รถไปคว่ำ
รถไปคว่ำ
ขับรถพังเละเลยครับ
โอ้
ตัวไม่เป็นไร
ห้อยเหรียญเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็เหรียญอะไรอาจารย์
ก็เหรียญหลวงพ่อพระกาฬเนี่ยครับ
เหรียญหลวงพ่อพระกาฬปี17
ครับ
เจ๋วเลยอาจารย์หลวงพ่อพระกาฬก็คือหลวงพ่อที่ท่านยืน
คืออยู่
ตะกี้นี้
หน้าโบสถ์เนี่ยครับ
อ๋อ ครับผม
เหลืองสีดำครับ
โอ้รักนี่ทารักก่อนนี่มีสีเหลืองสีดำ
องค์หลวงพ่อทา9 ชั้นนะ
โอ้ทารัก9 ชั้น
แห้งแล้วทาแห้งแล้วทา
อยุธยาตอนต้นนะ อาจารย์ชาติเนี่ยพี่บอกอยุธยาตอนต้นน่ะ
สาวคนนั้นในห้องวัดพุทธมงคลนะ
วันนี้โชคดีครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสได้มาปิดทองหลวงพ่อพระกาฬครับรายการบิ๊กแอ๊ดผมชื่นใจสุดเลยนะครับ แล้วก็พี่เขาได้บุญมากเลยนะครับปิดเนี่ยถวายท่านเนี่ยเป็นองค์ทองที่ท่านมากราบแล้วงดงามนะครับนี่แหละครับ วันนี้โชคดีมากเลยครับได้มาร่วมบุญ รายการบิ๊กแอ๊ดต้องบอกว่าสุดยอดนะครับวันนี้วันหยุดพิเศษพิเศษแบบนี้ผมมาได้กราบหลวงพ่อพระกาฬที่ วัดกลางบางซื่อ วัดกลางบางซื่อนะครับแล้วก็ได้ ถวายแผ่นทองนะครับปิดบูชาหลวงปู่ครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับอยู่ มาเที่ยวนนทบุรีนะครับ วันนี้รายการบิ๊กแอ๊ดนะครับโชคดีมากๆเลยครับได้ รับคำ แนะนำจากอาจารย์ชาตินะครับคนดังนนทบุรี ท่าน้ำนนท์นะครับเจ้าของสวนชื่อดัง แล้วก็เป็นอาจารย์ที่เรื่องราวของการปลูกต้นไม้เนี่ยสุดยอด แล้วก็แนะนำมากราบพามาด้วยนะครับมากราบ หลวงพ่อพระกาฬที่วัดกลางบางซื่อครับผมนนทบุรี บารมีศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์แรกนี่เป็นองค์จำลองนะครับ องค์ด้านในนี่นะครับเป็นองค์แท้สมัยอยุธยาตอนต้นครับผม บุญทั้งนั้นนะครับที่นี่นะก็มากราบไหว้ขอพร ทำบุญกันตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรัโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีปามะสะสวาโหม